ความสนุกสนานครับพี่น้องครับจากช้างมิวสิกทางด้านชัยภูมิหน่วยหนึ่งครับถ้าบ่มีอาจารย์ช้างนะครับกับบ่มีรถแห่คันนี้ซึ่งนุ่มโจนะครับได้รับมอบจากทางด้านเสียนนท์เสียนนท์เพิ่นได้รับนุ่มโจได้รับรถเฮ็ดหยังบ่ทันได้เป็นดอกเจ้าของรถซื้อมาก็ได้เอออาศัยเสียนนท์อาศัยหมู่พวกอาศัยเซียวนั่นแหละครับเพิ่นเมืองแย่งให้คือเก่าสำรวจเพิ่นคือเก่านะครับทำให้มีรถแห่ลำเพิ่นเตยเสด็จนะครับท่านมีการมีงานอื่นใส่ได้เลยนะครับอาจารย์ก็คืออาจารย์ครับอาจารย์ช่างยกไว้เหนือหัวนะครับทำให้นะครับสาวน้อยแพงถือว่าเคยบอกกับอาจารย์ว่าอาจารย์ผมมาบูชารถคันนี้ถือว่าสิเป็นไปไปยกระดับยกระดับยกซื้ออาจารย์เข้ามาชอช้างขึ้นมาอีกให้พี่น้องทั่วโลกนะครับได้รับนะครับมีการมีงานแล้วก็ฝากด้วยนะครับเคียงเสียงฤดูกาลนี้นะครับว่างระบบโดยอาจารย์ช่างนะครับเร็วๆนี้ครับพี่น้องครับท่านจะได้สัมผัสกับระบบเสียง พี เอ นะครับว่างระบบโดยทางด้านอาจารย์ช่างนะครับทางด้านเสียนนท์จัดเต็มมือนี้ขอบคุณไปยังผู้อยู่เบื้องหลังครับภาพสวยๆมุมสวยๆโดยบาวผู้ไทยครับแล้วก็ แอล อี ดี ทางด้านนะครับดูแลผู้เบื้องหลังปาอำนาจนะครับแล้วก็บักน้อยเนาะบักน้อยๆ <laughs> แล้วก็ระบบไฟนะครับทางด้านอาจารย์ยะมาสเตอร์ดีไซน์แล้วก็ศิลปินทุกๆท่านเอาช่วงนี้ครับถึงเวลาไปแล้วครับพี่น้องครับเออบ่เลิกง่ายได้มื้อนี้ศิลปินที่พี่น้องรอคอยอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งท่านครับเดินทางมาจากพลอีสานใต้สุดยอดศิลปินจากรถแห่อีกหนึ่งท่านครับ